ครับสวัสดีครับสวัสดีตอนบ่ายๆพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เบิ่งสิ พาไปเบิ่งทางลัดเนาะเส้นทางลัด มัญจาคีรีบ้านแท่น มัญจาคีรีบ้านแท่น เคย ลงให้เบิ่งแต่โดนๆแล้วครับ แต่ช่วงเทศกาลนี่ สิมาลงให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งนะครับว่ามันเป็นได นะครับ ชีวิตคือการเดินทางการเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิต นะครับ พาพี่พาน้องไปเบิ่ง เส้นทาง ทางลัดทางเลี่ยง เนาะ การที่เราสิไป หันมานี่ถ้าเราบ่รู้จักเส้นทางนี่ก็ ทางลัดทางหลบทางหลีก มันก็ไปยากมายาก เนาะพอสายตรงๆเลยก็ ก็ได้เบิดล่ะไปถึงได้เบิดแต่ว่าบางเที่ยเรา มีทางลัด ที่มันปลอดภัยกว่าทางดีคือกันนะครับ เข้ามาจากขอนแก่นมาจาก ขอนแก่นมาจากอ่าพะยืน เนาะมาฮอดมัญจาหรือมาจากบ้านไผ่มาจากชนบทเนาะ ฮอดมัญจาปุ๊บ มาสี่แยกไฟแดง แยกไฟแดงหน้าโรงพยาบาลเนาะก็มาจากพะยืน เลี้ยวขวาฮอดหน้าโรงพยาบาลเลี้ยวขวา ถ้ามาจากบ้านไผ่ ฮอดสี่แยกสี่แยกไฟแดงให้เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายหน้าโรงพยาบาลเลยนะครับ ตอนนี้รถติดอย่างหนักนะครับตอนนี้เนี่ย แต่คาดว่าถ้า ช่วงไป หาโคกโพชัย สิบ่ทันติดดอกสิไปติดไปติดอยู่พุ่นอยู่ช่องสามหมออยู่แจ้งข้อเนาะช่องสามหมอแจ้งข้อ สิติดอยู่หั่นนะครับตอนนี้ ว่าทางมันสะดวกหลังจากวันไผ่ไปแล้วทางมันสิสะดวก สี่เลนนะครับ เพิ่งเฮ็ด เสร็จได้ไหม นะครับทำความเร็วได้เต็มที่ไผก็ได้ก็สิไปร่วมตัวกันอยู่หั่นมาจาก ภูเขียวมาจากชุมแพก็สิทำความเร็วมาเต็มที่นะครับสี่ถนนสี่เลนนี่ก็สิมันก็จุกตัวกันอยู่หั่นมาบรรจบกัน เฮ็ดให้รถติดอยู่บริเวณนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็สิมีด่าน เนาะ ด่านเกินด่านอย่างด่านความมั่นคงด่านยาเสพติดเขา รถคันไหนมีมัน เขาเบิ่งแล้วว่าเป็นตา มีปัญหาเขาก็เชิญจอดเอิ้นตรวจเนาะเอิ้นตรวจปัสสาวะ ตรวจรถ มาสิเป็นกันแบบนี้นะครับ ก็เลยเฮ็ดให้รถติดแน่นิดหน่อย โอ้ซุ่มนี่รถนี่นี่ เสียงแปดแปดซุ่มนี่สิไปเพชรบูรณ์ห้องก็กลับบ่จังไดนี่ มันกำลังสิไป ซุ่มเขาเจ้าไปทำบุญนี่ไหมซุ่มน้ำบ่อาบนี่ไหมไปหลายๆขั้นนี่ไหม เนี่ยเอาไปปล่อยลง โอ้ที่ไฟแดงสองเกียร์แล้วว่าท่านได้ไปใส่มาใส่อยู่พี่น้องเลย นี่แหละถ้าเฮาหูจักทางลัดทางลบ นะครับก็สิ ง่ายขึ้น ไปท่านมาเนาะเจอนี่ก็ได้ มันขึ้นอยู่กับขั้น บางขั้นพอฝ่าพอฟังนี่ ออกจากไฟเขียว ไอ้กูวิทย์พ่อพื้นเป็นยังไงสร้างหัวมัน เขาสี่แยกไฟแดงกันเลี้ยวขวามาเลยนะครับแดนขางโรงพยาบาลมาเลย ข้างหลวงชนบทสามพันนะครับขอนแก่น เส้นนี้ ตั้งกลวยกลางถนนแล้ว <laughs> เอ้ย มันบ่พัฒนานำเขาตัวนี้ มันจาวันแท่นกะคันออกจากหน้าโรงพยาบาลเลยก็ห้าสิบกิโลพี่น้อง มันจาวันแท่นห้าสิบโล ครับนี่คือ เส้นทาง มันจาบ้านแท่นเนาะทางลัด ทางลัดนะครับ เนี่ยบรรยากาศเห็นๆเลยครับสวยงามเส้นเนี่ย เนี่ยเฮาเหลียวเบิ่งไว้ไกลเนี่ยมันบ่ มันสิบ่มีช่องบ่ <laughs> มันบ่มีซอง เฮามาใกล้ๆมันจึงสิรู้จักว่ามันมีซองพี่น้อง
ซองหยัง
ฮะ
ซองหยัง
เพิ่นซอง อ่า ซองหยังวะเพิ่นซอง
คำว่าซองนี่แปลว่าหยัง
ช่องช่อง เป็นช่อง เนี่ยภูเขา ว่าบรรจบกันเนี่ยเป็นช่อง
เป็นปล่องก็ได้
เออเป็นป้องมาเท่ากันป้องกันซองกันละ
เออ เออก็บ่เข้าใจคำว่าซอง
ช่อง เนาะ เนี่ยบ้านน้องสังเนี่ยกับสิบเอ็ดกิโลหนึ่งอ่ะ
อ๋อหม้องม้านั่นติ
เออมาบอกทอก ช่องยังวะ ลืมซื้อ ช่องฝาง ช่องฝางจำได้แล้ว เนาะ มองม้าบักทอกแปดศอกเพราะท่านในมื่นตาพี่น้องยันขาดว่าสั่นพระเจ้าว่า ปองเนี่ย เนี่ยก็ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็สิไปซอดบุญเด้อโคกโพไส้พี่น้องเนี่ยสี่แยกวันหนองสองห้องเนี่ยเลี้ยวขวาก็ไปออกหนองเรือ ก็ได้นะครับ เนี่ย ตรงไปกับบ้านแท่น โอ้ยเอากล้วยมาตั้งใส่มันเสียเงินเห็นอย่างน้อนะตำแล้วรุดแล้วก็มี กล้วยตัวหนึ่งตั้งหลายบาทได้ค่าติดตั้งอีก อายุการใช้งานก็ปีเดียวก็จบละตากแดด เปื่อยทิ่มละ เดี๋ยวนารถอ้อยเขาเที่ยวเขาหวดเอาเบิดหลังรถพ่วงรถเทรลเลอร์ <laughs> ตั้งแบบ เอาวิวทิวทัศน์สวยงามพี่น้องเบิ่งเอาเลยบ้านหนองสองห้องมา สิไปหนองสังเนาะครับข้างข้ามช่องฟางไปหนองสัง ฟังทั้ง แจ้งข้อฟังทั้งบันแท่น เนี่ยขณะบ่บ่รู้จักทางลัดนี่ พุ่นน่ะไปพุ่นไปแจ้งข้อไป ยังย้อนกลับขึ้นมา ปักหลายกิโล เสียเวลาเป็นชั่วโมงที่มือซื้อ ค่าน้ำมันรถอีกเท่าไหร่นะครับ ห้วย
<laughs>
โอ้ยเน้นให้หลวงพี่เนาะไปบิณฑบาตมาสวยๆขี่ซาเล้งนี่เนาะ เนี่ยใดน้อยเจ้านี่เนาะ คือเป็นจังซั่น พระวัดใดล่ะวัดแถวนี้ติ หมวกกันน็อกก็บ่ใส่ เป็นพระ ไม่ใช่ว่าเจ้าของเป็นพระบ่ใส่หมวก บ่อยากวิจารณ์หลายเนาะ วิจารณ์หลายก็บ่ดี บอกแต่พื้นพระมันสิว่า เนี่ยนะครับช่องฝาง ช่องฝาง ซ้ายมือเฮานี่วัดนะครับเป็นวัด วัด ฝางสว่างอารมณ์เนี่ยหมาบักทอกไงบ่รู้ทายบ่ นี่คือหมาบักทอกเด้อพี่น้องเอ้ย แปดศอกบ่ทันได้มืนตาเบิ่งเอาโลด ไงบ่ไง
มันมืดแล้วเด้น่ะ
ฮะเอาแปดศอกบ่ทันมืนตานี่ใหญ่กว่าแปดศอกแล้วเนาะ ครับ นี่คือหมาบักทอกเด้อพี่น้องเอ้ย แปดศอกบ่ทันได้มืนตาเบิ่งเอาโลด ไงบ่ไง
มันมืดแล้วเด้น่ะ
ฮะเอาแปดศอกบ่ทันมืนตานี่ใหญ่กว่าแปดศอกแล้วเนาะ ครับ ช่องฝางช่องฝาง นะครับข้างข้ามช่องฝางมากะ อ่ามาฟัง นี่แล้ว นะครับแทบจะไม่ได้ขึ้นเขานะครับ แทบจะไม่ได้ขึ้นเขาเลยมั้งนี่ มันมีความรู้สึกว่าขึ้นเขานะครับเป็นเนินซื่อ เนินน้อยๆ ข้ามช่องฝางมากับมาฟังนี่ก็แจ้งข้อ ข้อแล้วก็บ้านแท่น ทางหลวงชนบท ขอนแก่นสามศูนย์หนึ่งศูนย์เพราะมันสามศูนย์ศูนย์นะครับ สามศูนย์หนึ่งศูนย์ มาหอดนี่เป็นสามศูนย์หนึ่งศูนย์ ยังบ่ทันได้แม่นชัยภูมินี่ ยังเป็นทางหลวงชนบทขอนแก่นอยู่ ขอก่ออยู่ ตอนนี้ก็เป็นบ้านหนองดินดำ หนองดินดำฮอดสี่แยกนี่ก็สิเลี้ยวซ้าย เนี่ยเลี้ยวซ้ายนะครับห้ามตรงไปเด้อนี่ เนี่ยเฮียนฮอดประตูเฮียนเขาเฮียนคนเสาไม้ใหญ่ๆนี่ สองต้นน่ะให้เลี้ยวซ้ายนะครับอย่าตรงไปตรงไปลงทงเน่นเคยไปมาแล้วนะครับ ยามคืนหลงทาง แล่นต่อไปบนทางหลวง ชนบทสามศูนย์หนึ่งศูนย์ ครับกาฮอด สี่แยกหนองสังเนาะสี่แยกหนองสังซ้ายมือเขาเนี่ยเป็นโรงพัก เขาก็เลี้ยวขวาเลยเนาะ เลี้ยวขวาไปบ้านแท่น เลี้ยวซ้ายไปพุ่นละ แจ้งข้อชัยภูมินะครับอันนี้สิไปบ้านแท่นนะครับก็เลยเลี้ยวซ้ายเนี่ย นะ โอ้ก็เลยเลี้ยวขวา เนาะเลี้ยว
ว่าไปโดดเขาเจ้าบ่เห็นนำบ่
เลี้ยวซ้ายเนี่ยไป เลี้ยวซ้ายไปบ้านแท่น ชัยภูมิเลี้ยวขวาไป โอ้ยเลี้ยวซ้ายไปแจ้งข้อชัยภูมิโทษที่ครับ ซ้ายไปแจ้งข้อชัยภูมิเลี้ยวขวาไปบ้านแท่น เนาะ เนี่ยบ้านแท่นก็เหลืออีกยี่สิบสี่กิโล หนองเลือกอ่ะอีกสามสิบ เนี่ยบ่ไกล เอาแลนย้อนขึ้นไปแจ้งข้ออยู่ช่วงนี้ประมาณจะยี่สิบกว่าโลนะพี่น้อง บ่ในไกลนะเนี่ย อ้าวเริ่มมีรถบรรทุกแล่นแล้วเว้ย เริ่มมีรถบรรทุกแล่นแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้
เริ่มแตกพังมื้อนี้ละคิดว่า เอื้อนก็สิเต็มละใส่ของมา
อืม
ลง ไปรับสินค้าแลงนี้ละ
บ้านการ
การ
บ้านการบ้านเตา บ้านเตาบ้านเตา บ้านแท่นเหลืออีกยี่สิบกิโล โอ้โห เป็นตาย้านนะรถมอไซค์ไป
เออเบิ่ง เออเบิ่งกับลับๆกับมอไซค์เป็นจั่งใด
อืมมันเข้าโค้งไหมบางเทีมันลัดโค้งมันเหยียบ ก็มันเทรลเลอร์ลัดโค้งเด่น
เป็นตาย้าน
แล่นไกลจั่งซั้น
เป็นตาย้าน
หลายๆล้อซะละเหยียบ
มอไซค์เขาเจ้าก็
ทีละล้อทีละล้อนี่
มอไซค์เขาเจ้าก็ไปถูกต้องอยู่ดอกว่าหั้น
คือ
แต่มันหั้นเสียว
อ่ะนี่สิบกิโลพี่น้องฮอดอำเภอบ้านแท่น เนาะนี่คือทางเส้นลัดเนาะ ฮอดบ้านดอนเข่งแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ